ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะผมอยู่ที่บ้านแม่ก้านนะครับเพราะว่าทำไมถึงมาหาแม่ก้านคือมาตามต่อที่แม่ก้านบอกว่า3003นะคือ งวดนั้นที่เพิ่นบอกมันยังว่าเขามันมาเขาอีกข่าวนึงก็ยังบอกว่าให้ตามเด้อเขามาอีหลีนะครับท่านผู้ชมนะครับ3003นะครับท่านผู้ชมกับแม่ก้านแล้วเลขเนี่ย มันไปออกเลขเดิมแม่ก้านคือแม่ก้านได้มา630063ตรงๆออกเลขเดิมเหมือนเดิมนะครับแม่ก้านมันเป็นเลขตัวเก่าเพิ่นนะครับถือว่าเข้านะครับเพิ่นบอกยังบอกว่าให้ตามไม่เด้อ30ออกอีหลีนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นคนที่แม่น อยู่คนคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนดวงเฮงคนคนหนึ่งแล้วน้ำตามเพิ่นได้โชคพร้อมนะ3003นะครับวันนี้เนี่ยมาตามต่อของงวดวันที่นะครับ16 มีนาคมนี้พ.ศ. 2567 นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวเราไปตามต่อเลยว่ากับแม่ก้านงวดนี้จะได้ตัวไหนแบบไหนของงวดนี้ไปรับชมเลยครับผมโอเคครับ นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ป้าต่อยกับมาวินชาแนลนะครับผมเนาะ ก็แม่ก้านเข้าไปอยู่ข้างในนู่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จู่ๆก็มีแม่ป้าเพิ่นมาขายหอยแม่ท่านผู้ชมแม่ป้า เจ้าขายหยังเกาะ
ขายปลาขายหอยจ้ะ
เจ้าขายหอย
ค่ะ
เป็นหยังเจ้าคือขายหอย
ข่อยขายหอยข่อยมีหอยขายอยู่
ปลาหยังปลาดุกบ่
ไปดู
บ่แม่นข่อยมาหาแม่การเพิ่นแม่การเพิ่นคนดวงเฮงไหมแม่นบ่
แม่น
แต่เอางัวบังหันเพิ่นได้อยู่3003
แม่นเพิ่นมันเป็นเลขเก่าๆแม่
เพิ่นก็บอกผมอยู่บังหันเพิ่นได้อยู่
ปลา60 บาท ถือว่า
อ๋อปลา60 บาท
อย่าพึ่งปลาละครับผมถามเลขเพิ่นอยู่
โอ้
ครับผม
โอ้บักหอย
เจ้าเอาเจ้าจะฮู้ว่าแม่การเพิ่นถือเลขดูบ่ช่วงถือดูเห็นบ่ได้ยินข่าวบ่
ได้ยินข่าวอยู่
แม่นครับผม
กลับมากินน้ำเหล้านี่
นะครับตกลงเจ้าขายเขียดบ่ครับ
ขายเขียนน้ำค่ะ
เขียดกะขาย
อ๋อเขียดจะขายนะครับผมเนาะ
จัง
ขายเมิดสุด
ได๋สิได้ไปถ่ายคลิปเหรอ
ไปหยัง
เพิ่นเอาเขียดมาขายเหรอ
บ่เขียดเท่านะ
เออ
ตายแล้ววันที่นี่เขียดข่อยบ่อยู่แล้ว
เสียดแล้วทีบ้าวเขียด
เสียดเลยวันที่นี่บ่เขียดข่อย
โอ้ยถือไม่เยี่ยหมานเอาใส่ถุงมาขายแล้วบ้าวเขียดเจ้า
โอ้ย
โอ้เขียดอีโมโอ
เขียดอีโม่
อีโม่ลำ
้ย
เขาเรี
พันค่ะ
แล้วซื้อ
ยกว่าเขียดอีโม่ใช่ไหม
เขียดอีโม่ค่ะ
เดี๋ยว ซื้อไปปล่อย
คุณแม่ครับช่วยบอกภาษากลางด้วยครับเพราะบางทีภาษาอีสานเขาบันเขากันว่าเขียดเนาะ
เขียดโม่
แล้ว ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาก็เรียกเขียดโม่นั่นแหละ
เขียดโม่ใช่ไหม
เขียดโม่
เอางี้คุณแม่ครับคุณแม่ขายถุงละจักบาท
20 บาทค่ะ
ซาวหนึ่งใช่ไหมครับแม่อ๋อซาวหนึ่งนะ
ซาว
แล้ว
หอยก็ซาวค่ะ
หอยก็ซาว
หอยก็ซาว
เอาอย่างนี้ผมขอซาวหอยได้ไหมโอเคนะ
ได้ค่ะ
ผมไม่จ่ายตังค์นะผมซาวมาแล้ว
เจ้าไปเลย
<laughs> อยู่อ่ะคนที่ซื้อดอก
เขียดโม่วะ
โอ้ย
เขียดหมอ
แต่
เอาเขียดมาขายบ่
ถ้าเป็นสมรักไม่ได้โม้
เขียด ไม่จากถุง
นี่ถุงเดียว
โอ้ยซื้อเขียดไปปล่อยเดี๋ยวป้าต้อยสิซื้อเขียดจ้ะ
เออ
อ๋อซื้อเขียด
เดี๋ยวไปปล่อย
เอาไปปล่อย
เอา
แม่นค่ะนี่เนาะค่ะถุง
ทำบุญ
ได้กี่ส่วน
จักบาทเกาะ
20 บาทล่ะ
ถุงละเศร้าเอาเศร้
ที่มา
เศร้าเดียวได้บ่
าหนึ่งได้ปะ
เจ้าเดียวได้
อ๋อเศร้าเดียวก็ได้
เอาเศร้าหนึ่งก็ได้
เอาสิก้อนข่อยที่ไปถามเลขมีกัน
เดี๋ยว
ข่อยขอเลขชุดหนึ่ง
เอานี่วินซื้อให้แน่เดี๋ยวสิไปปล่อย
3 ตัวตรง
อันนี้เนาะค่ะป้าต้อยซื้อเขียดนำแม่ค้าเพิ่น
500
อันนี้ครับ
เดี๋ยวสิไปปล่อย
ซื้อเขียดพะแล้ว
คุณค่ะ
อ้าวบอกมา
สามโตบ่
ขอ3ตัวตรงอุดหนุนเจ้าแล้ว
ยายบ่ซื้อเลขจ้าเถีย
บ่ซื้อเลขละแฮงบอกแม่น
เอาเจ้าบอก ให้แม่นเอา
567
5 6
5 6 7
หาว่า
7เจ้าคือเอาง่ายแท้ เฮ้ยไปก่อนไปก่อน
เอา ยายหมานกับอุดหนุนเพิ่นกัน
โอ้ยหากินรอฟังตอนนี้
อันนี้เนาะอุดหนุนเขียดนี่เขียด
ซื้อเขียด
มาอุดหนุนเขียดเพิ่นเนี่ยนะปัดต่อยมันอุดหนุนเพิ่นจะเอาไปปล่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อยู่ถุงเดียวป้าต้อยเสียไปปล่อยเนาะค่ะเนาะ
นะครับในตัวหอยตาย
ไปปล่อย อย่าบอกเด้อเอาไปปล่อยจะขายไหบ้าวไส้ไปเด้
โอ้
เอาไปทกเบ็ดทันทีเลยนะ
เออบ่เอาเสียไปปล่อย
มาใส่น้ำมัน
ไปท่านผู้ชมนะครับ
เขียดมิ
เดี๋ยวเราก็ไปตามต่อนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมที่เข้าไปบ้าน
ไปตามต่อนะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม ก็ แม่ก้านนะครับบ้านเลขที่เหมือนเดิม261กับหมู่7นะครับท่านผู้ชมเด้อ
อุ้ยบ้านเลขที่บ่แน่เด้อาจจะเป็นเลขค่อยก็ได้เด้อ
เมียน ไม่หยังนี่
บ้านเลขที่
บอ
เอาหนาคือไผวะ
261 หมู่7นะครับ
อาวิน ไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตามต่อไปขอโชคขอลาภเพิ่น
หนาคือเอา
ไปหาแม่การเบิง โอ้ตะกี้ก็มาถามเพิ่นอยู่หลังนี้นะคุณ บ้านหลังนั้นอ่ะเอาตรงเด้อ แต่ บ้านหลังนั้นนี่ มาจากเงินเลขทั้งนั้นนะ
แมน
เงินเลขที่เพิ่นได้โชคได้ลาภอ่ะ
แต่ยังบ้านแล้ว
ยังมาท่านได้แล้วก็ถือว่าได้โชคได้ลาภดีเด้ถือว่าได้โชคได้ลาภจนสร้างเฮียนได้ท่านผู้ชม ดวงเพิ่นมาทางนี้เด้เอาเวน ดวงมาทางนี้ นะครับ โอ้แม่การ เป็นไงเนาะสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับแม่การครับสวัสดีครับ
ปาโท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 แม่การท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวกติมาสอบถามท่านสัมภาษณ์เพิ่น นะครับ ว่างวดนี้จังใดแบบใด นะครับ ผมนาวินนะ
เห็นรถนุ่มอามาเพิ่นเฝ้า มาปูสาดหานุ่มอามเลย
โอ้ยเนาะไป โอเคอาวิน เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันครับ
นะครับท่านผู้ชมคอยคุย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้เนาะ
สวัสดีท่านผู้ชม
มาตามแม่การเนาะตามเลข
แมน
เลข กระซิบกับ
ครับ
เลขอีกาห้องบอกเลขว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดบ่แต่ว่างวดที่แล้ว เป็นได3003
3003โอ้ยเลขค่อย
เออ
ได้ยาบายก่อนเข้า
ได้20 บาทหนึ่ง
เศร้าหนึ่งโอเคเศร้าหนึ่งเอาวินจำผิดเพิ่นบอกว่าเศร้าหนึ่ง
เพิ่นบอก20ทางนี้เพิ่นมาว่าเศร้า
เอาวินไปบอกว่า10 บาทว่าเพิ่นแล้วบอกเศร้าหนึ่ง
เออโอ้ได้ยินว่า
10 บาทพอดีแล้วถือเศร้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม 0330เห็นปะ
ถึงเศร้าหนึ่ง
มันขามงวดเนาะ
คือเลขเนี่ยมันมักเว้นงวดเพิ่น
เล่น
ปที่นี่จากที่ถามมา เลขตัวนี้มันออก603มันไปออกเลขเก้าเมการได้นั่น
เออ
เนาะเออ
063ที่แม่ก้าน
63
ได้ติดโชคได้ไง3ตัวตรง
063 แม่นอยู่
แน่
นั่นอีหลีเอาวินเห็นบ่ไปออกเลขตัวเก่าเพิ่นอีกแล้ว
เออ ก็ที่ว่ากระซิบงวดบ้างหัน376
376กับ421ไม่เข้าแต่ว่าอย่าลืมก็แล้วกันว่ามักสิเป็นเลขค่อย
เออ
ค่ะ
แต่ว่า76
มันเป็นเก้า
9กับ6ตัวเดียวกันนี่อาม
เก้ากับหกตัวเดียวกันเลยล่ะ
ก็เข้า
376ก็ถือว่า
เข่าที่อาวิน
เออเข้า
79 เห็นไหม
เก้าหรือ
โอ
เด้นั่นน่ะ
เจ็ดเก้า
9กับ6ตัว้เดียวกัน
แม่น
ท่านผู้ชมอีดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ
376
ถูกต้อง
มันออก79
แม่นถูกต้องครับผม
เออ นะครับ
ในการรับชมในท่านผู้ชมเด้อนะครับกับแม่ก้านว่า งวดนี้เดี๋ยวจะมาสอบถามมันก่อนว่าเลขไรเลี่ยงเสียงประสานเบิ่งว่างวดที่แล้วเป็นยังไง
อืม
แบบไหนแต่เพิ่นกระทึงบอกว่า เลขที่บอกว่า03อ่ะ
แม่น
ก็แรกบอกในคลิปอยู่ว่าอย่าลืมเด้อ
อย่าลืมตัวเก่ามันขับ
มันขามงวดมันมักเป็นเลขค่อย
เป็น
แม่น
เขาอีหลี
เด็กก้อยเขาอยู่
เขาอีหลีได้อีหลีเศร้า
แถมไม่ขอมได้ซาวหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับซาวหนึ่ง
ดีนะบ่แตกพร้อมซื้อ0
ซื้อ 604
โอ้ย60 นั่น
โอ้โห
เราซื้อ604
ดีเจ้าเบา03ไปน้ำ03ได้อยู่ซาวหนึ่ง
03ได้อยู่21บัดไปซื้อ604
สามโตไปเอา604แต่ว่าสองโตก็ซื้อ03
อือหือ
เออเอา
<laughs>
เมื่อมันเป็นกันไว้ไหม
อ๋อกันไว้
เออ
โอ้ขาดกินได้เอาต่อยเนาะงวดนี้เนาะนะครับท่านผู้ชมนี่แหละคือเราก็มาตามต่อกับคนดวงเฮงที่เพิ่นได้โชคได้ลาภนะครับงวดนี้เนี่ยที่มาตามต่อให้ก็คืองวดวันที่เท่าไหร่นะ
แม่น
วันที่ 16
16 มีนา 2567
ใช่ครับ16 มีนา67นะครับ
นะครับ งวดนี้เอาปังๆได้ไหมกันเอ้ามาที่นี่ถามเนี่ย ถ้าอยากเอาแบบบอลี่ล่าเลยเอา
อืม
ก็คือ มีอีหยังไปงวดนี่มาไปข่าวๆไป
อืมงวดนี้เป็นยังไง
ได้ไป
เป็นไง
มากระซิบอยู่
อืม
มันมาอันนี้คือกระซิบยุ่นมาแบบข่าวๆมาเบิ่ง
คร่าวๆเลย
อันนี้กระซิบอยู่ช่วงไหนแม่ไปนอนอยู่หม่องไหน
เป็นไง
ก็นอนอยู่นี่เบื้องหน้าโทรทัศน์นี่กลางเว้นน่ะ
ใน กลางเว้นนี่นะ โอ
เออ
อื้
อันเบิ่งจังหนึ่งคือเว้า992เบิ่งจังหนึ่งคือ993นี่ล่ะ
ม
โอ
หือ้
อืม
เอาวิน991ไอ้มัน
992 99
992 993
992 993เด้อ เลขงามเลยอ่ะ
นะ
แต่ว่าเพิ่นได้ยินเพี้ยนถามว่า2กับ3เนาะ
บ่ 2กับ3ซั่นเด้
เออ
ท่านผู้ชมมี2ตัวนะครับมี992กับ 993นะครับอันนี้นี่คือ
ค่ะ
มากกับสิแบบกังเว้นแต่ว่าเฮากับ เครื่องรักเครื่องตื้อมาแม่นหรือเป็นเลย
เครื่องหลับเครื่องตื่นอยู่
อ๋อนะครับ
บัด ฟังแล้วก็ว่าเป็น92หรือ93เนาะพ่ะนะ
อืม
ว่าอยู่
92หรือ 93 แต่ว่า 99ได้ยินชัดป่ะแม่
แสดงว่าเครื่องรับเครื่อง
993 992ว่ะสองอันนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
มันบ่
เก่าเก่าได้ยินชัดเจนเลยเนาะ
แต่ 99 เนี่ยยินชัดเลย
99 นี่
อืม
992หรือ993ท่านผู้ชม เลขนี้นี่งามเลยอะต่อย
แม่นเลขนะ
เลขมันงามอยู่ดิ พองวดนี้เบิ่งได้ปฏิใดตัวใดก็คือ992 993แต่ว่า อันนี้คือมาทำเป็น EP แรกคลิปแรก
แม่นค่ะ
อันนี้ได้แค่เป็นเสียงกระซิบ
อืม
เดี๋ยวอีก EP นึงเนี่ยเบิ่งว่า ไปโค้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยว่าแม่สิได้ตัวใดก็คือสิมีเสียงอีกามาห้องคือเขาว่าหรือสิบ่มีห้องก็คือห้องก็บอกว่าห้องบ่ห้องก็บอกว่าบ่ห้องเด้อ
อืม
แม่น
ก็คือแค่ว่า มายืนยันเบิ่งให้เบิ่งว่า แม่โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเลย อีกาบ่มาห้องอาจจะเป็นตัวนี้แหละ992 993เนี่ยคือตัวเดียว
คือตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวคือตัวเดียวนะแม่เนาะ
โอ้ยตัวเก่าตัวเก่าจำได้บ่คำ
แม่น
อืม
ว่าตัวเก่านั่น
เออ
อืม
อืมเก่าเก่าน่ะ
นะครับ โอ้หวดนี่จะเป็นเด้เนาะเอาใจเนาะ
03ก็เก่าได้นั่นน่ะ
แต่ว่าถ้ามาตามโค้งสุดท้ายเราก็คือเราก็ต้องเบิ่งว่า เพิ่นนี่สิได้ตัวใดบ่ว่าเพิ่นสิมี กระซิบเติมบ่หรือจะเป็นอีกามาห้องบ่
ค่ะ
ถ้าบ่มีก็คือบ่มีเลย
แม่น
เนาะแต่เนาะ
แม่น
มีก็คือมีแล้วก็จะบอกว่า
ต้องมาตามว่า เลขเปลี่ยนแปลง
เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับอาวิมีหยังบ่
ครับ
อันนี้ก็มาถามเพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่นคือโค้งสุดท้ายต้องมาตามให้ได้เลยเพราะว่าหยังติ
อืม
ว่าเลขสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงมาหาเพิ่น
แม่ก้านเพิ่นได้มากระซิบอิหยังอีกบ่หรือว่าอีกาได้มาฮ้องบอกบ่
แม่นค่ะ
มันต้องได้มาตามกันนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายต้องมาหาแม่ก้านอีก
อืม วันนี้แม่ได้คล้ายๆว่าที่ห้องได้ยินว่าอีกาห้องเอ้ยบ่แม่นกระซิบบ่
กระซิบ
992 993นี่ก็คือว่า
ก็
ลักษณะการฝันนี่แม่อธิบายให้ฟังในก่อนที่ฝันยังไงมันเป็นได
ฝันนี่เพิ่นสิมา เว้ารัวๆอยู่หูนี่ล่ะ
อืม
เว้าอยู่หูอยู่คือเขากระซิบคือซิมนี่ล่ะ
ซิม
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 บัดนี้มาเว้าอยู่หูมันอัน992บัดนี้เจ้าของบัดฟังมันตัวใดคิดอยู่เพิ่นบ่ย้ำแหม
อืม เออ
เพิ่นบ่ย้ำเพิ่นก็ไปเลยจังซี่
คือจังถ้าบ่สองกับสามนี่เพราะว่ามันได้ยินแบบ
บ่ 2กับ3
ใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงกัน
992ก็จะยังสองกับสามร่วมๆกันไหม ร่วมๆกันไหมคล้ายๆเป็นแบบนี้ไหม
มันก็ไปเลยแหมก็เป็นจ้างๆไปเลย
โอ
นั่นเด้
อืม
แนวนอนนอนหลับเนาะ
นอนหลับ
นอนหลับเด้บ่ได้หยังเด้เพิ่นก็มี
อืม ลักษณะมาแบบนี้มาเป็นเสียงคนบ่แม่หรือไม่เป็นเสียง
เป็นเสียงคนมาซ้ำคือมาซ้ำกันนี่ล่ะ
หรือว่า ถ้าในความรู้สึกของผมเนี่ย เป็นเสียงคนที่เขามากระซิบเฮาหรือว่าคนข้างบ้านเสียงแห้งบ่ได้จังไดเฮาได้ยินด่ากันบ่หรือว่าไปบอกเลขว่าหรือเฮานอนแบบนี้เปล่าหรือเป็นจังได
มันบ่มีคนนี่เขาก็บ่มานอน
ลักษณะ เออ
ซั่นเด้บ่มีคน
คือมันเฮานอนผู้เดียวเฮาได้ยินผู้เดียวเลย
นอนผู้เดียวได้ยินผู้เดียว
อ๋อ
มีผู้ใหญ่ผู้เดียวเด็กน้อยก็นอนเบิดแหม
อ๋อ
นั่นเด้การปิดประตูเบิดน่ะคือบ่ได้ยินไผเลย
อืม
ผู้ใดเอิ้นข้างนอกก็บ่ได้ยิน
มิดอิมซิม
มิดอิ่มซิมเลย
อืม
แม่นหยังมิดอิมซิม
คำว่ามิด
มันบ่ได้ยินเสียง
คำว่ามิดอิมซิมนี่ก็คือว่า ปิดประตูแล้วมันมิด แล้วมันก็มืด เออมันปิดยังไงมืดวะอาวิน
มิดอิ่มสิมก็คือเงียบสนิทนะครับ
เงียบสนิท
อ๋อเงียบสนิท
เงียบสนิท
แล้วคำว่า
บ่ได้ยินคนภายนอกเว้านะ
เงียบสงัดล่ะ
เงียบสงัดนี่ถ้าเงียบสงัดก็ต้องดึกๆหน่อยเวลากลางคืน
สงัดใช่ไหม
มันคือคล้ายๆดึกสงัด
แล้วว่า เงียบสนิท แล้วก็เงียบสงัด แล้วจะเป็นเงียบแบบสวาดล่ะ
<laughs>
อันนี้ก็ต้องไปคุยกันตกลงตอนกันแล้วกันนะครับผมนะ
อันนี้เจ้าก็เว้าไปนะ คุยกันเองเด้อ
<laughs> โอ้ยหยอกหยอกหยอกซื้อๆดอกเออ
เอาสิเอาเงียบๆไว้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเงียบไปก่อน
ถ้าเป็นเงียบสวาดก็ต้องเป็นมาวินกับป้าต่อยรอบดึกนะครับ
ว่างวดนี้เนาะก็มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
แมน
ฝันไปกระซิบบ่มีเสียงนู่นนี่นั่นบ่อีกามาฮ้องบอกบ่
อืม
จั่งซี้เนาะก็มาถามเพิ่นก่อน
อืม
มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น
คือแม่ ถามเนี่ย ลักษณะเวลาช่วงนาทีอีกามันบอก395บ่ปที่นี่ผมอยากถามว่า มันมาจับจุดใดแล้วมันบินผ่านซื่อๆลักษณะการบอกนะ
บ่จับบินผ่านซื่อๆเด้อาม บินผ่านมันก็บินผ่านไปจังซี่มาฮอดนี่มันว่า395 395
ที่บอกช่วงนั้นน่ะ
เออ
โอ
มันก็ฮ้องกากามาอยู่เด้มันมาฮอดเรือนมันว่า395เอาก็เลยได้เบิ่งจังซี่ล่ะ4-5 โต
้ อืม อืม อืม
มันบิน
มันบินไปนะครับท่านผู้ชม
มันบินผ่านเรือน
โอ้ของแบบนี้เนี่ยคือเฮามันขึ้นอยู่กับเส้นคนเดียวอาวิน
แม่นๆ
แม่น
เราจะถามว่าเฮียนหลังเนี่ยสถานที่นี่มันเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่แม่ ที่ว่าอยู่หม่องปู่ขามแม่
โอ้ ย
เออ
ก็บริวาร
แม่นเป็นบริวาร
แม่นๆปู่
เพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่น
ขามปู่
บริวารเพิ่น
เอาว่าพื้นที่หม่องนี้เฮาแม่
ขาม เป็นพื้นที่ของปู่เพิ่นเด้เนาะ
หลวงปู่
อยู่แถวนี้เพราะว่า
ผู้คน
แต่กี้มันเป็นโนนบ่
จากนี้ไปศาลปู่ก็บ่ไกล
มีน่าล่ะอะ
มันเป็นตาย้านจนว่าย่าว่า ให้ซื่อๆบ่ก็บ่เอาแหมเจ้าของก็ได้โตตามันเลยว่าซั่นเถาะ
เออ เออสมัยนั้นว่าเถาะสมัยนั้น
สมัยนั้น สมัยนั้นมันเถาะ
อืม
อันกกกระนวนก็ใหญ่บัดนี้เคียตงเตงก็หลาย
อืม อ๋อ
ซั้นเดะ
เออ เว้าคันเว้าสมัยนั้นหรือก่อนหน้านั้นไปอีกเนาะแถวนี้นี่เป็นดงเต่าเลยเด้อนะอาการเนาะเพราะว่าบึงขวางนี่เต่าหลายเดะ
เป็นดง เต่าหลาย
เต่าหลาย
อืม
มันขึ้นมาไข่นำมัน
บัดนี้เต่าสิขึ้นมาหาไข่อยู่บริเวณแถวนี้สิเป็นป่าเบิดเดะอาม
อ๋อหม้องเออๆก็ต้องถาม
แถวหม่องเฮียนแม่การอยู่นี่นะ
อืม
แม่นเบิด
แม่น
แม่นหมดเลย
บริเวณ
เออ
มิน่าล่ะเพิ่นถึงได้อยู่หม
ป่ามีต้นไม้ใหญ่
่องสถานที่
เทิงอันงูก็หลายเดะ
เออ
อืม
ส่วนใหญ่สิพ้องูหยังสุตะกี้
งูเห่าหลาย
เออ
หลายเล่นบ่
ส่ำดงงูเห่าเลยล่ะ
อืม
อืม ปัจจุบันนี้บ่มีแล้ว
มันก็มีอยู่
ก็แล้ว
มีบักจะเป็นมันบ่รู้มันไปหยอกงูอยู่งูมันก็พึ่งจั่งซี้แหล้วนะ
อืม เออหลานชายเพิ่น
เออ
หลานชาย
หลานชายแม่การ
เออ
อ๋อ
มันว่าแม่
หลานชายไปหยอกงู
งู หยอกข้อยพะนะ
เออ
<laughs>
เด็กน้อย
อืม
เออเด็กน้อยมันบ่รู้จัก
บ่รู้ว่าต้องระวังอันตราย
แม่นครับมาที่
อันเรือนไอ้อ้อยคือกันก็เจอแต่งูเห่าคือ
เออ
โอ
กัน มีแต่งูเห่า
้
เออ
ก็แสดงว่ามันก็ต้องมีอยู่นำแถวนี้
อืม
อยู่บริเวณโนนนี่
อืม อืม
เนาะ
งูเห่าหลายตัวบ่ใหญ่เดะตัว
อืม
แล้วอาวิน
น้อยๆคืองูพันจอ
เว้าแล้วนี่ที่ มีน่าล่ะเพิ่นได้โชคตลอดเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นอยู่พื้นที่ของปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหม
แม่น
แม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง
อันนี้ตัวอันข้างหลังนั่นก็แม่นอันยายเฒ่าอยู่ ผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าเฒ่าดอกอยู่
โอ้ อืม ครับ
อืม
เออ
เพิ่นอยากได้อันกองบุญ
อืม
ก็
อืม
อันทำบุญให้เพิ่นใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่น ซุมื้อนั่นล่ะ
อืม โอ
คันเฮา
้
คันบ่มี
จ่มว่า
บุญบารมีก็อยู่บ่ได้เดะอาที่แบบนี้อยู่ยากเดะแม่นอยู่
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นะ
เว้าง่ายๆคือหม้องนี้คือมันแข็ง
อืม
ที่แข็งที่เจ้าที่แรง
แม่น แข็งอีหลีเลย
พูดง่ายๆเปรียบเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเจ้าที่แรง
ที่แรง เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงนะครับโอ้ เอาเรื่องดิ
บ้านนอกเราก็แข็งเนาะ
แม่น
เจ้าที่แข็ง
เอาเรื่องอยู่ดิ
เจ้า
อืม
แต่ว่าที่นี่เฮ็ดจังได๋แม่คือจังได้มาอยู่ได้ตอนเฮาอยู่แรกๆเลยมาเรื่อยๆบ่เรื่องใด
ที่แรง
ดูมาเรื่อยๆก็ทำบุญเรื่อยๆแหมทำบุญให้ไปเรื่อยๆเด้
ทำบุญเรื่อยๆเขาบอกกล่าวสถานที่เพิ่นบ่
บอกกล่าวสถานที่อยู่ย้ายแม่นางธรณีเพิ่นได้เฮ็ดเรียบร้อยเบิดนั่นล่ะ
อืม อืม นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับผมคือ อย่างวันนี้คือก็มาถ่ายทำแม่ก้านมีคนเรียกร้องอยากดูแม่ก้านเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
แม่นค่ะ
ว่าแม่ก้านหนุ่มอาไปถ่ายทำให้หน่อยแม่ก้านมีกระซิบยังมีอีกาบอกยังวันนี้มีแค่เสียงกระซิบบอกคือ992กับ 993 นะครับ
บ่แม่นหยังเดะใกล้สิฮอดมื้อหวยออกหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
แมนบัดนี้นี่เดี๋ยวต้องมาถามแม่เรื่อยๆบางทีนี่ข่อยมาถามปุ๊บเนี่ย ข่อยบ่ได้มาบางทีนี่มันเป็นจังหวะที่เพิ่นที่เจอไหม
อืม
พอผมเจอปุ๊บผมก็ต้องเฝ้าเอากล่องมาทายเพิ่น
อ่า
อันนี้นี่ก่อนที่มาทายเนี่ยมาถามกันก่อนนี่
อ่า
มาถามกันว่าแม่มีกระซิบไปเอา ได้ยินเสียงแล้วดิฟ้าเอาไปเอากล่องไปบอกมาวินไปบอกปาตอยมาเอากล่อง
แม่
แม่นค่ะ
มาถ่ายทำแม่กันนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอาวินมีอะไรจะฝากอีกไหมครับผม
ก็ คือนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าทางช่องทางทีมงานก็มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะแม่นค่ะ
แมน
นะครับ
เพียงนำเสนอเป็นแนวทาง
บอกว่าเป๊ะไหม บอกว่าเป๊ะไหมมันก็การันตีไม่ได้เนาะน้องบาม
การันตีไม่ได้เอ้าอย่างแม่ก้านเพื่อนก็ฝันแบบนี้กระซิบแบบนี้อีการ้องแบบนี้
อืม อ่า ใช่
แต่ไม่ได้บอกว่าการันตีว่าต้องออก
ใช่
แม่น
คือเอาตามนี้ ก็คือว่าเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้า
แม่น
ก็ตามนั้นครับท่านผู้ชม
นะครับไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีอย่างนี้ว่าโอ๊ยเบนเอาหมดไปตั้งเยอะไม่ได้นะครับคือไม่ได้การันตีไม่ได้ออกตัวว่า มั่นใจเลยนะเอาตัวนี้เด้อไม่ใช่ครับผมคือ กระซิบก็คือกระซิบ
ครับ
ฝันก็คือฝัน
แม่นค่ะ
อีกาห้องก็คืออีกาห้อง
แม่น
ปะลงปงชึง
ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้
เออบ่ได้ก็คือบ่ได้
แมน
อีกามาบอกไปหรือบ่ทันมาบอกก็คือตามนั้นตามที่แม่การเพิ่นบอกเนาะแม่การเนาะ
แมน
บัดนี้นกกระปูดมาเดะบ่แม่นอีกาเดะ
หือ นก
นก
เอา
กระปู
กระปูด
เดี๋ยวแม่มามือไหนตะหึง
มาเมื่อวาน
เอานกกระปูด
เอาอันนี้บ่
มาจับอยู่กกบักหมี่
เออ
เออเอา
ฮ้องมันก็
นก ขนุน นกกระปูด
บ่ได้บอกหยังดอก
เออเอาห้อง
แม่ก็เลยว่าคันฮอดมื้อก็มาบอกแหน่เด้อสามตัวว่าซั้น
อืม
เออ
บอกนกกระปูดไป
บอกนกกระปูดไป
นก
มันนกกระปูดว่าจังได
นกกระปูดก็ อันมันก็หยอกกันมันก็บินพึบๆไปเลยเดะ
เออ
บอกจั่งซั้น
ดีนะมันบอกแม่กลางทีนกกระปูดตาแดง
น้ำแห้งก็ตาย
เออจั่งใดจั่งมาฮ้องอยู่กับบักมี่ลุงเสิร์ชตั้งสองตัว
<laughs>
โอ
หยอกกันเสยอยู่ว่ะ
้
อืม นกกระปูมาหยอกกัน
แสดงว่ามาเบิ่งลาดเลาไว้
อืม
สงสัยสิเบิ่งส่งแบบนี้สงสัยอาจสิบอกคงสุดท้ายแม่การหรือเปล่า
เอ้ยบ่
อืม
ถ้าว่าเพราะว่านึง
อาจสิเป็นไปได้
แม่การส่งเสียงไปแล้ว
อืม
ให้มาบอกสามตัวนะเด้อบัดนะ
เออมาบอกแหน่เด้อ
อันแต่ว่าอยากสิถามแต่เรื่องนี้ล่ะ เงินเบิดไป
เฮ้
อืม
เว้าเรื่องเบิดมันเบิดแล้วล่ะ
ทำเมด
เบิดแล้วพะนะ
คันเงินเบิดแล้ว
ที่เขามาบ่หันเงินเบิดแล้ว
เออ
เออเงินเบิดเดะ
เออเอา
แสดงว่า
เลาก็ยังได้อีกอยู่นั่นน่ะ
เออ
เออ
พอว่าหลานตั้ง4คน
เออ
แม่น
กินหลายเลยครับหลานเป็น
เออ
อันยามใส่บาตรก็ว่าอยู่อันผู้ข้าทำบุญบ่ได้ขาดอย่าให้ขาดให้เขินเด้อ
เรื่องหลานพิการก็มี อืม
อัน ได้มาเทมาจั่งน้ำบ่ขาดสาย
อืม
อัน ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินได้ทาน
อืม
อืม
ก็บอกเพิ่นไปนั่นล่ะ
แสดงว่าเงินเบิดเงินเบิดแล้วเออ
เออ เออเทิงซื้อ
อืม
งวดนี้
ของใส่บาตรเทิงเลี้ยงหลาน
แม่น
กะเทิง
อืม
ใส่หนี้ใส่สินนำร้านค้าแหน่
ตามหันตามนี้แน่
เออไปเอารับของเพิ่นมาก่อนจังซี่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นว่าหอนสิเบิดก็มีมาเดะ
อืม
เอางวดนี้บ่แน่เด้อำ
โอ้ อาวินมันเป็นน้ำช่วงเพิ่นเด้
แม่นหอนสิเบิดก็มีมา
ฮ
เป็นน้ำช่วงเพิ่น
อนสิเบิด อ่า ไม่แน่นะครับ
เอ้าก็คิดเบิ่งเหยียบดังแล้วเว้ย604ไหม
เออ
โอ้เนาะ
ตอนนั้นเงินเหลือจักบาท
นะ
งวดว่าคั่นว่าเงินเหลืออยู่เด้เนาะ
งวดเออเงินเหลืออยู่
604เลยบ่ได้เงินซ้ำ
ผู้หลานบักกันบ่เว้าน่ะมันเฟียว่าซั่นมันกอดหอมว่าซั่น
เงินเหลืออยู่ เออ เออ
อืม
เออ
โตบัดรำคาญนี่มาเฟียกูสิถูกเลขอีกบ่พะนะ
อืม
เออ
ก็ให้หลานล่ะ
อืม
หรือมันฟิวไปจั่งซั้นบุ
เออเป็นนำเจ้าฮ้ายให้หลาย
อืม
อือ
อืม
อืมคิดแต้มหนึ่ง
แต่ว่าบ่เป็นหยังก็ยังได้0330
ผิด
เออก็ยังได้
ล่ะ
เออ
เออ
20 บาทก็
03
30
ใครแน่
ยังดีเพิ่นกันไว้นะครับ
อ่า
เปิ้นกันไว้
กันไว้ มื้อนั้นหายบ่แห้งมันก็เลยให้ฟิลนิดนึง เออเข้าใจปะเออนะครับท่านผู้ชมนั่นแหละครับผม
อันตอน063คือกันมันก็เฟียจั่งซี้ล่ะแต่
อืม
แบบนี้เลย
ว่ากอดแต่ว่าหอม
โอ
โอ้ล่ะแม่สิถูกเลขบ่
้
เออ
อืม
ก็เว้ากับหลานดีๆนั่นล่ะ
ตอนนั้นบ่ฮ้าย
บ่ให้
นั่น
อืมตอนนี้มาให้เลยผิด
มาที่นี่
มาให้
แต้มเดียว
เออ
ได้ปิดแต้มเดียวอะ
ผิดแต้ม
ที่นี่
หลุยปิด
ก็คือว่าไงช่วงนั้นถือเลขตรงๆเลย063 ตรงเป๊ะ3 ตรงตรงเลย
063น่ะ ต้องเป๊ะ
เออ
ปัดโท
ไว้กันออกวันที่17วันครูเนาะต๋อย 3ใบแล้วเว้ย
เออ
โอ้โห
อืม
เว้นงวดเดียว
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้มันเคลื่อนบ่แม่นเคลื่อนดอกมันคือบอกงวดนั้นมันมาออก
อืม ขามงวด
มันต้องข้าม
งวดนี้เออ
อืม
งวด
ขามงวด
มันข้ามงวด
ก็คือ30นั่นล่ะ
เออคือเลขแม่การ
อืม
อืม
งวดที่แล้วเนาะ 063เพิ่นได้นั่น
30 มามัก30เออ
อืมเอ้า
บัด
งวดที่แล้วงวดที่แล้วกระซิบ376มันบ่
แม่น
แม่น
แล้วงวดนี้นะ อย่าลืม ตามไว้เนี่ยนะ
376นะ
มันสิมี
อืม
เลขแม่ก่อนก็คือ421
เออ
แม่น
งวดที่แล้วเนาะ
เออ
แต่อีกาบอก
งวดที่แล้วให้421อีกาบอกแล้วก็กับ376มันไปออก796ก็เก่าเดียวกัน
อืม แม่น
ก็ถือว่าเขา
อืม
แต่บัดที่นี่
เหลือตัวหนึ่งเด้บัด
ก็อย่าลืมตามกับ421เพิ่น
แม่น
เออ
มันมักสิเว้น
ครับ
ขามงวดมาเอาต่อยว่า
เออ
งวดนี้ปังแน่นอน
เอาไม่ค้าขายหอยเพิ่นยังว่า5 567
เออ 567
เออ
เออ
โอ้หาก็เลยบ่นะเจ้าหากินรอฟังเนาะหากินง่ายเนาะ
เออแม่ค้าขายหอยเนาะ
<laughs> เออก็เลยว่าจังซี่เนาะนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็อ้าวรบกวนแม่ก้านเพียงเท่านี้แหละ
แม่น
ค่ะ
นะครับที่มาสอบถามว่าเดี๋ยวมาตามต่อของสุดท้ายแม่ก้านว่าจะได้ตัวไหนว่าจะมีเสียงอีกามากระซิบไหมหรือว่านกกระปูตาแดงน้ำแห้ง
ก็ตาม
<laughs> โอเคหรือสิมา
เอามันคือมานกกระปูดอยู่ทงอยู่ถามันคือมาสิ
บอกเพิ่น เมียนอยู่
บ่แม่นมาเบิ่งลาดเลาบ่
เอามาส่งสัญญาณ
เออส่งสัญญาณ
ว่า บ้านหลังนี้สิมีโชคอีกแล้ว
โอ้นะครับท่านผู้ชม
เป็นไปได้เด้นะครับ
นกแนวอื่นก็บ่ว่านกเอี้ยงนกเขาก็บ่อึดจังไดจังนกกระปูดมาวันนี้แหม
เออ หรืออาจสิเป็นอีกาบอกกระปูดไปเบิ่งลาดลาวให้กันนะ
<laughs>
เดี๋ยวกูสิ
ว่าคล้ายๆเขาว่าอีกาเนี่ยมันไปติดงานแต่งอยู่มันมาบ่ได้ช่วงนั้น
เออ
มันได้ส่งตัวแทนมา
<laughs> ส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมา
ไอ้เพื่อนสนิทเขา
อืม เออ
เออ
เพื่อนสนิทกันที่ว่า
คือ เขาสีเดียวกัน
เพื่อนสนิทนี่ไม่ใช่ตัวก็
เออ
มาสองตัวผัวกับเมีย
นั่น
เออ
เริ่มใบเอาได้ว่ามีสองมาแล้วได้ไหมก็คือว่าส่งมาตัวเนี่ยส่งมาสองก่อน
เออ เออ
แม่ให้เทละโต
เออ
อาจจะ
เดี๋ยว
ให้สองมาก่อน
ไอ้นกกระปูดสองตัวมีจักขา
มี 4
อ้าวกระซี่ขาสองสี่เอ้ากระซี่21เด็กที่มันบอกว่า
421
กันนั่นแล้วนะ
อาวิน
เออ
บอแน่นะครับเด็กนี่บอแน่เด้อ
เออ
บอแม่นหรอกกะตีความไปยังสั้นแหละครับผมหามันเข่า
แม่นค่ะ
ห้ากับกระบะนกกระปูดมาสองโตกับมีดสองแล้วร่วมกันเป็นซี่ขากับสองซี่แล้ว
หรือนกกระปูด198
เป็นหยัง
นกหนึ่ง
ปูดแปด
ปูดแปด
<laughs> เก่าว่าใส่
เก่ามาจะใส่
กะเด้
อ๋อนกกะโอ้ยกะกับตีเป็นเก่า
เอาโอ้ย
เออ
เอาซ้ำนี่แหละนะครับ
นกกระปูด 198
ค่ะ
นอวินนะ
อ่า
เอาซ้ำนี่แหละครับผมก็คือเวานัวหัวมวลกันไปแล้วก็คือสรุปก็คือว่า วันนี้เป็นเลขกระซิบ เขามากระซิบแม่ก้านแล้วว่า992หรือ 993ถามว่า992กับ993นี่แหละเพิ่นได้ยินแบบร่วมๆกันก็คือว่าได้แค่เลขกระซิบเดี๋ยวมาดูงวดหน้าไม่ใช่มาดูงวดหน้าดิ
ค่ะ หืม
มาดูโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ว่าจะได้ตัวไหนยังจะหรือว่านกกระปูดสิมาห้องบอกบ่หรืออีกาสิมาห้องบอกหรือสิมีกระซิบต่อบ่
แม่น
เดี๋ยวสิสรุปให้เป็นคลิปหน้าเลยเนาะโ
แม่น
เนี่ย
ค้งสุดท้ายให้ว่า
ใช่
งวดวันที่16มีนาคมนี้พ.ศ. 2567นี้
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดแบบใด
ใช่
จังมาตามต่อแม่การกับโค้งสุดท้ายได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
ผม
ค่ะ
โอเคครับอาวิน
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานด้วยครับช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนต์แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิม
ค่ะ
ตอกแตกชาแนลช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ